สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift ช่องที่พาคุณไปสัมผัสกับโลกของยานยนต์อย่างใกล้ชิด ทั้งรีวิวรถใหม่ทดสอบสมรรถนะและอัปเดตเทรนด์ล่าสุดวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย 2026 Toyota bZ4X ที่ถูกพัฒนามาเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ในยุคพลังงานสะอาด และยังคงความโดดเด่นในสไตล์ของ Toyota ที่หลายคนเชื่อมั่น Toyota bZ4X รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัยมากขึ้นกว่าเดิม เส้นสายภายนอกคมชัดกระจังหน้าแบบปิดเพื่อความลู่ลม ไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวบางที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและอนาคต เส้นตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่นเพื่อลดแรงต้านอากาศ พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ลวดลายใหม่ที่เพิ่มความพรีเมียมและความมั่นใจบนท้องถนน สีดำเงาที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ยิ่งช่วยขับให้รูปลักษณ์ของ bZ4X ดูสง่างามและภูมิฐานมากขึ้น ห้องโดยสารภายในของ bZ4X 2026 ถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย วัสดุตกแต่งเป็นเกรดพรีเมียมเช่นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงและวัสดุรีไซเคิลเพื่อความยั่งยืน แผงหน้าปัดออกแบบเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยฟังก์ชัน หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางที่อัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ มาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบใหม่ให้การควบคุมที่แม่นยำและสะดวกสบาย ในด้านสมรรถนะ Toyota bZ4X 2026 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้แรงบิดทันทีตั้งแต่กดคันเร่ง รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน4ล้อเพื่อความมั่นใจในทุกสภาพถนน แบตเตอรี่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้ความจุสูงขึ้น วิ่งได้ระยะทางต่อการชาร์จเต็มเกิน 500 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP และยังรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 10% ถึง 80% ได้ในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงระบบช่วงล่างถูกปรับจูนเพื่อให้ทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างมากด้วยการออกแบบโครงสร้างและฉนวนกันเสียงขั้นสูง ในส่วนของระบบความปลอดภัย bZ4X รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้ครบถ้วน เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนและช่วยควบคุมให้อยู่ในช่องทาง รวมถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอดหรือขับในที่แคบทำได้ง่ายขึ้นมาก อีกจุดเด่นหนึ่งคือระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่สามารถตั้งค่าชาร์จตามช่วงเวลาที่ค่าไฟถูกหรือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับระบบชาร์จเพื่อเพิ่มความประหยัด การควบคุมผ่านแอปพลิเคชันช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ ควบคุมระบบปรับอากาศหรือค้นหารถได้จากระยะไกลซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง นอกจากนี้ Toyota ยังให้ความสำคัญกับความทนทานและความน่าเชื่อถือของแบตเตอรี่ โดยรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานหลายปี พร้อมเครือข่ายสถานีชาร์จที่ครอบคลุมมากขึ้น เพื่อให้เจ้าของ bZ4X สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง สรุปแล้ว Toyota bZ4X ปี 2026 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ผสมผสานความล้ำสมัย สมรรถนะที่น่าประทับใจความปลอดภัยขั้นสูงและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง เหมาะกับผู้ที่มองหารถไฟฟ้าที่ไม่เพียงตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ยังมอบความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของ และสอดคล้องกับแนวทางการใช้พลังงานสะอาดเพื่ออนาคต ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบละเอียด และต้องการติดตามข่าวสารยานยนต์รุ่นใหม่ อย่าลืมกดติดตาม Driving Drift เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์คุณภาพในครั้งต่อไป